ทีนี้มาดูในเรื่องของสินค้าเถื่อนไร้มอก.กันบ้างค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งได้มีการลักลอบนำมาขายออนไลน์นะคะ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของกระทรวงอุตสาหกรรมเขาได้มีการบุกไปจับสินค้าเหล่านี้นะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้บอกนะคะว่าได้ดำเนินการส่งทีมชุดตรวจการของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะไปตรวจสอบคลังสินค้าขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการหลังจากที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมตรวจพบการโฆษณาจำหน่ายสินค้าไม่มีเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือมอก.ค่ะผ่านช่องทางออนไลน์แล้วก็ขยายผลจากแพลตฟอร์มออนไลน์จนถึงคลังสินค้าโดยจากการตรวจค้นเนี่ยสามารถตรวจยึดสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานมอก.แล้วก็เตรียมจำหน่ายทางช่องทางออนไลน์อยู่หลายรายการเลยทีเดียวค่ะมูลค่ารวมกว่า สี่จุดสาม ล้านบาทเช่นล้อยางยางล้อรถจักรยานยนต์นะคะยางในรถรถจักรยานยนต์นะคะเป็นยางในรถจักรยานยนต์แล้วก็เข็มขัดนิรภัยรถยนต์ท่อไอเสียรถจักรยานยนต์หลอดไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นต้นซึ่งสินค้าทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นสินค้าควบคุมที่จะต้องได้รับการรับรองมาตรฐานมอก.แต่ก็มีการลักลอบนำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วก็มาจำหน่ายในราคาที่ถูกนะคะอย่างไรก็ดีค่ะเบื้องต้นเนี่ยก็ได้ทำการ ยึดอายัดสินค้าที่ไม่มีมอก.ทั้งหมดแล้วนะคะแล้วก็ดำเนินคดีกับบริษัทที่ลักลอบนำเข้าโดยจะขยายผลไปยังคลังสินค้าและก็โกดังสินค้าอื่นๆอีกนะคะเพราะเชื่อว่าจะทำกันเป็นเครือข่ายขบวนการโดยมีกลุ่มทุนสีเทาเป็นผู้ลักลอบนำเข้าสินค้าควบคุมไม่มีมอก.แล้วก็มาหลอกขายพี่น้องประชาชนในราคาที่ถูกกลุ่มเสี่ยงก็จะทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงในการใช้งานนอกจากนี้นะคะซึ่งก็ ยังเป็นพฤติกรรมการทุ่มตลาดนะคะที่นำเข้าสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพมาลักลอบจำหน่ายในราคาที่ถูกซึ่งก็ย่อมเป็นการเอารัดเอาเปรียบผู้ประกอบการไทยที่ผลิตสินค้าแล้วก็จำหน่ายสินค้าที่ได้คุณภาพแล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างถูกต้องโดยหลังจากนี้ก็จะทำการขยายผลไปถึงต้นตอค่ะว่าสินค้าที่ตรวจยึดเนี่ยเป็นของผู้นำเข้ารายใดโดยขอความร่วมมือไปยังกรมศุลกากรและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจหากว่าปรากฏข้อเท็จจริงผู้นำเข้ารายใดนำสินค้าไม่มีมาตรฐานมอก.กระทรวงอุตสาหกรรมจะดำเนินการดำเนินคดีนะคะกับผู้ที่นำเข้ารายนั้นอย่างถึงที่สุดเลยนะคะซึ่งบทลงโทษสำหรับการนำเข้าสินค้าไม่ได้มาตรฐานนะคะก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับรวมถึงในเรื่องของแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วก็เจ้าของโกดังที่ให้เช่านะคะก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความผิดในฐานะที่เป็นผู้โฆษณาและก็ร่วมจำหน่ายสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนนะคะแล้วก็ปรับเนี่ยไม่เกิน ห้าแสน บาทหรืออาจจะทั้งจำและทั้งปรับด้วยนะคะนี่ก็เป็นในส่วนของการลักลอบขน ขายสินค้าเถื่อนนะคะคุณผู้ฟังต้องระมัดระวังอย่าเห็นแก่ของถูกเพราะว่าบางทีซื้อมาถูกๆนี่แหละค่ะอย่างที่ข่าวบอกไปใช้ใช้ไประเบิดใช้ใช้ไปไฟไหม้อ่ะอันนี้เนี่ยก็แย่เลยนะคะ